สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในแบบเอ่อ Anime Champion นะครับผมใช่ <laughs> ลิ้นกูจะสั่นทำไมเนี่ย <laughs> โอเคนะซึ่งในวันนี้นะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการหลบเอ๊ะไม่ใช่บอกวิธีเขาเรียกบอกจุดดีกว่านะเอ่อหลบ skill บอสนะตอนเราลง raid นะครับแบบเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปวิ่งมาวิ่งหลบนะผมเสียเวลาผมโคตรไม่ชอบเลยนะครับผมนะฮะก็คือมันจะมีจุดหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะยืน เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคมันเป็นยังไงเดี๋ยวครับผมเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดู เอ่อ เข้ามาจริงๆผมไม่แน่ใจว่ามัน มันด่านเหมือนกันหรือเปล่าผมนะครับผมนะครับแล้วผมจะไปด่านเอ่อด่านสุดท้ายนะครับ easy medium hard เนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ที่ผมจะลงณจุดนี้ก็คือ hard นั่นเองนะครับผมนะผมรู้สึกว่า hard มันจะได้ของคุ้มกว่านะครับผมเนาะ โอเค เข้ามาก็วิ่งลง raid ไปตามปกติครับผม รอหน่อยครับผมคือ ขอระบายหน่อยละกันนะคือแบบว่าผมนั่งเปิดไข่มาแบบว่าสองแสนสองแสนเท่าไหร่หรอวะ เออสองแสนหกเลยทุกคนไอ้เหี้ยผมไม่ได้ตัวเอ่อ cosmic สักตัวเลยเหี้ย เอากูดวงอะไรมันจะเน่าขนาดนั้นวะถามจริงเด้อ คือ luck ผมก็ถ้าใส่ตัวเขาเรียกตัวละคร buff luck ผมก็จะมี luck ประมาณเจ็ด เจ็ดจุดห้านะครับผมนะฮะ ก็แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เติมแบบ luck ขั้นสุดท้ายนะครับถ้าเติม luck ขั้นสุดท้ายนี่คือแบบโหดมากเลยนะอันเนี้ยเนี่ยหกเก้าเก้าเนี่ยคือ luck บวกอีกคูณสองผมก็อยากจะได้เหมือนกันนะเออแต่ผมมีเพชรสี่หมื่นจะเก็บซื้อดีไหมหรือว่าจะเก็บเอ่อเปิด เปิดเยอะดีไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะชั่งใจไม่ถูกเอ้า เบิ้ล เออผมก็ชั่งใจไม่ถูกเหมือนกันว่าผมจะ เออผมขอแวะฟาร์มตรงนี้หน่อยก็แล้วกันทุกคนไหนๆก็มาละผมผมเป็นพวกที่แบบ มาแล้วมันเสียดายอ่ะมันต้องมานะครับผมนะ เผื่อได้ของดี skin เซนได้สื่อผมก็ยังไม่ได้เลยแม่งคือแบบ อะไรมันจะเน่าขนาดนั้นวะกูถามจริงดวงกูนี่แม่ง เนี่ยได้กล่องได้ได้ดาบโง่ๆอันหนึ่งครับผม ไป ก็อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าผมเล่นใน hard เนาะ ไอ้ skill บอสตรงนี้นะครับผมนะวิ่งวิ่งหลบไปเลยนะครับผมนะมันไม่มีอะไรให้หลบอ่ะเออ มันไม่ได้แบบหลบยากขนาดนั้นพูดอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยที่ผมอยากลงด่าน hard ไม่ใช่หรอกเวลาเราตีมอนเรามีโอกาสได้เหรียญสุ่มตลอดนะครับผมนะเหรียญสุ่มวัดสิบ เอาอันนี้ได้หนึ่งชิ้น คือผมยังไม่มีทีม drop เลย โอเคนะวิ่งมานะครับจุดแรกที่เขาชอบแอบกันนะคือตรงนี้ป่ะนะครับนะแต่ว่ามันต้องมันต้องมีกระโดดสามชั้นป่ะนะครับผมนะผมกระโดดสองชั้นไม่ได้นะครับดูดิมันสามารถขึ้นไปหลบตรงนั้นได้นะครับผมนะแต่ว่าเรามีกระโดดแค่สองชั้น เราจะทำยังไงนะครับผมนะฮะดูดิ เฮ้ยเหมือนได้เหรอ ไม่ได้ ผมพยายามจะไต่ ไต่เชือก เนี่ยมันมันลำบากอ่ะเออนะครับผมนะมันต้องมีสามชั้นป่ะนะครับสำหรับไอ้ตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะเรามาดูจุดกระโดดสองชั้นทุกคนเห็นต้นไม้ต้นนี้ไหม เนี่ยเราแค่กระโดดขึ้นต้นไม้แล้วก็ขึ้นไปกิ่งก้าน นี่ยืนตรงนี้ อ้าวเฮียตก เอ้า ค่อยๆนะผมเพราะว่าใบไม้มันบังเนาะเนี่ยแค่นี้นะครับผมนะหลบได้ละทุกคนดูเห็นปะ นี่นี่เนี่ยไม่ตัน เนี่ยนี่ก็เป็นจุดหลบ skill บอสอีกจุดหนึ่งนะครับผมนะก็ไม่โดน stun ไม่โดนอะไรเลยนะครับผมนะนี่หลบได้ทุกอย่างเลยก็ยืน เอ เอฟ เค ได้แบบชิวๆนะครับผมนะ เออ เนี่ยหรือไม่ก็ ต้นไม้ไอ้ต้นไม้พวกนี้ผมไม่แน่ใจขึ้นได้ป่ะผมก็ไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับผมนะ นี่ ผมใกล้จะกระโดดขึ้นเสาดูเดี๋ยวลองต้นไม้เนี่ยต้นนี้ไอ้ขึ้นได้ต้นนี้ขึ้นได้แต่ว่ามันไกลเกินนะครับผมเนาะ เนี่ย เนี่ยน่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับน่าจะแค่ได้ได้แค่ต้นไม้ต้นนี้นะครับผมนะ โอเคกล่องผม ยังเปิดไม่ได้ โอ้โหไม่ได้เลยเลยพี่โคตรเกลือ เนี่ยฮะนั่นก็เป็นจุดหลบ skill บอสนะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้ด่าน medium เดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยว medium medium หรือจุดแล้วคือผมไม่รู้นะว่ามันมีหรือเปล่าเพราะผมปกติผมลงแต่ hard ไงเดี๋ยวผมจะมาดูกัน medium มีปะวะ ผมวิ่งลุยเลยแล้วกันทุกคนเอา โอเควิ่งลุยไปเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เสียเวลา เฮ้ยเลือดยังค้างอยู่ สิบเอ็ม อยู่เลยตายได้ไง ดูดิมีไหม เอ้ยก็มีนี่หว่านะครับผมนะจุดหลบ skill บอส อ้าวเฮียตายแล้วเหรอ <laughs> บอสจะไม่ทันได้ปล่อย skill เลย อ่าถ้าด่านเขาเรียกอะไร อันนี้มีนะครับผมผมว่า easy ก็น่าจะมีแล้วนะครับผมนะปกติคนก็ไปลง easy ป่ะ เออโทษความชัวร์ไปดูอีกดิว่า easy มีป่ะ คือแบบเอาไว้หลบแบบว่าบอส skill สองชั้นได้ดีมาก อ่ะเดี๋ยวกูพูดเลยวะ คนที่กระโดดได้สองชั้นเอาไว้หลบได้นะครับผมสำหรับใครที่แบบกระโดดสามชั้นก็กระโดดขึ้นเสาตรงนั้นนะชิวๆ ผมอยากรู้ว่าไอ้โหมด easy มันมีโอกาส drop อันนี้ไหมวะทุกคน มีโอกาส drop ไอ้ ของ rare ไหม หรือของ legend อะ วิ่งด้วยความเร็วสูงไม่หยุด เรือบอสจะเท่าไหร่เองวะ <laughs> ยี่สิบล้าน เนี่ยโดดขึ้นตรงนี้ อ่ะตายแล้ว <laughs> นะครับนะประมาณนี้นะครับนะเอาไว้แบบเขาเรียกอะไร หลบ skill บอสนะครับผมเนี่ยไม่น่าจะมีจุดอื่นแล้วนะครับผมนะเนี่ยปกติถ้าคนมีกระโดดสามชั้นนะก็กระโดดขึ้นตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าสองชั้นขึ้นได้หรือเปล่านะเออนี่ใครเป็นเทคนิคก็บอกด้วยนะ แดดเหรอ ก็ไม่ได้ ไม่ได้นะครับนะต้องสามชั้นนะอันนี้ผมว่า โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะเอ้ยตรงนี้เอ้ย นี่ก็อาจจะมีสิทธิ์เอ้ยมีสิทธิ์ แต่ขึ้นยากไปหน่อย เอ้ยอันนี้ได้แน่ทุกคนเพราะมันสูง เนี่ยไต่ขึ้นตรงนี้อีกหน่อยนึงได้แน่แต่ว่าระยะวงถึงบอสหรือเปล่า น่าจะถึงนะผมว่า โอ้ยผมกะจะโดดขึ้นเสาจริงๆน่าจะโดดได้นะทุกคน <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมบาย